ในคอนดิเจคอลังเจของเรานะครับไม่มีน้ำตาลเรียกว่าเป็นชูกรฟีสูมเซนเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเรามีชูคาร์โแล้วก็เอลซีซันเซมเคเนี่ยให้สารความหวานแทนน้ำตาลแล้วก็เรียนแบบให้เป็นกลิ่นธรรมชาตินะครับ <S <S ถ้าทานคอลดิเจนอลังเจนต่อเนื่องสักเจ็ดวันนะครับสิ่งที่สังเกตได้ก่อนคือผิวจะเรียบเนียนชุ่มชื่นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดสมมติประมาณสักสสัปดาห์เนี่ย เรื่องของริ้วรอยก็จะเริ่มจางลงผิวจะเริ่มสว่างกระจ่งางใสนะครับรอยดําต่างๆก็จะดีขึ้นและเกิดทานต่อเนื่องได้ประมาณ1เดือนนะครับผิวจะมีเรื่องของความกระชับเพิ่มขึ้นแล้วก็ฟันเล็บผมสายตาจะแลดูสุขภาพดีขึ้นแต่ถ้าเกิดใครที่ต้องการผลลัพธ์เรื่องของการไขข้ออาการปวดอะไรต่างๆนะครับแนะนําว่าให้ทานต่อเนื่องอย่างน้อยประมาณสัก2เดือนเป็นต้นไปนะครับ การทานคอลลาเจนให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะครับแนะนําว่าให้ทานตอนที่ท้องเราว่างอยู่นะครับถ้าเกิดสมมติว่าเช้าตื่นมาทานได้เลยก็ได้หรือว่าถ้าเป็นหลังอาหารเช้า,ชาก็เว้นช่วงสัก2ชั่วโมงหรือทานก่อนนอนก็ได้หรือหลังมื้อเย็นนะครับก็ทิ้งช่วง2ชั่วโมงเช่นกันเพราะว่าในช่วงแล้วเวลานั้นนะครับมันจะไม่มีการรบกวนการทํางานของกระเพาะทําให้ร่างกายเนี่ยสามารถดูดซึมคอลลาเจนไปใช้งานได้อยากเต็มที่นะครับ ในคอลลิเจนของเรานะครับหนึ่งซองจะมีคอลลาเจนผสมอยู่ประมาณ5,000มิลลิกรัมนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของ ไฮโดรไลซ์คอลลาเจนไตเซฟไทยนะครับหรือเป็นคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ําลึกช่วยทําให้อยู่ยกกระชับสดใสน,นะครับแล้วก็มีความยืดหยุ่นด,ด้วยนอกจากนั้นเนี่ยยังมีส่วนผสมของเซอร์มาลนะครับทำให้ผิวกระจ่างใสยับยั้งการเกิดฝ้าจุดด่างดำผิวแห้งแตกง่ายรอยจีนกาแล้วก็ยังมีเรื่องของพุทธะไทโอนนะครับช่วยสร้างอนุ่นสลากยับยั้งการสร้างเม็ดสีให้กับเออ่บริเวณผิวของเรานะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของโคเอนไซม์คิวเจนเนี K ่ยสิด้วยนะครับชะลอการเสื่อมของเซลล์ในร่างกายช่วยเรื่องของการทํางานของ กามเนื้อหัวใจรวมถึงความดันโลหิตนะครับในผู้ที่มีความดันโลหิตสูงก็จะลดลงเช่นกันแล้วก็ยังมีของซิงอะมิโนซิเลต20%นะครับลดการเกิดกแล้วการเกิดสิวแล้วก็าการอักเสบต่างๆของร่างกายนะครับ สำหรับไฮโดรไลซ์คอลลาเจนไตเต้ไทยนะครับหรือว่าไตเต้ไทยฟิทคอลลาเจนเนี่ยเป็นคอลลาเจนที่สก,กัดมาจากปลาทะเลน้ําลึกแล้วก็การสาก,กัดเนี่ยครับเขาย่อยสลายคอลลาเจนเนี่ยให้มีอนุภางที่เล็กมากๆนะครับทําให้สามารถเนี่ยหยดซึมได้ง่ายกว่าคอลลาเจนทั่วไปประมาณ3าถึงสเท่าด้วยแล้วทำไมถึงต้องเป็นคอลลาเจนที่มาจากปลาเนื่องจากว่าโครงสร้างของคอลลาเจนที่มาจากปลาทะเลน้ําลึกเนี่ยมันมีโครงสร้างคล้ายกับคอลลาเจน ของมนุษย์ของเราเองนะครับแล้วก็ทําให้มันสอดคล้องกับการดูุดซึมอะไรต่างๆใช้งานได้จริงได้อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ทําทไมถึงต้องเป็นการทานเข้าไปซึ่งการทานคอลลาเจนเข้าไปเนี่ยมันจะดูุดซึมทางกระเพาะอาหารเนี่ยได้ดีกว่าการดยดซึมเข้าไปทางผิวอยู่แล้วนะคะถ้าเกิดสมมติว่าเราหมั่นเติมคอลลาเจนเข้าไปในร่างกายด้วยการกินเข้าไปอย่างสม่ำเสมอเนี่ยจะทําให้มีการเติมเต็มคอลลาเจนนะครับ ใต้ชั้นผิวสร้างเนื้อเยื่อสร้างอะไรต่างๆทําให้ผิวเนี่ยแข็งแรงขึ้นดูอ่อนเยาว์กว่าวัยใปนหลายปีแล้วก็ทําให้ผิวชุ่มชื่นอะไรต่างๆทําให้โครงสร้างร่างกายดีป้องกันร่างกายจากอ่าุบัติเหตุหรือการกระทบกระทั่งจากภายนอกร่างกายประมาณนี้นะครับทำแบบนีนเน้เราเลยเลือกไตเป็ดไทยจากปลาทะเลน้ําลึกเพราะคุณสมบัติเหล่านี้นะครับ ปกติแล้วนะครับสำหรับคนที่ทานคอลลาเจนเนี่ยเราจะต้องทานวิตามินซีควบคู่ไปด้วยนะครับเพราะว่าตัวคอลลาเจนเนี่ยจะต้องใช้วิตามินซีในการฟื้นฟูร่างกายอะไรต่างๆเนี่ยทีนี้ถ้าเกิดปกติแล้วเนี่ยเราต้องซื้อคอลลาเจนต่างหากแล้วก็ไปซื้อวิตามินซีซื้อ2ต่อแบบเนี้ยนะครับก็อาจจะทําให้คุณเนี่ยาจ่ายตังสองรอบนะครับแล้วก็ซึ่งถ้ามันมันมัน,มนดูดซึมเยอะายพร้อมกันได้ง่ายเนี่ยมันก็จะเป็นผลดีไปแต่แตบางคนอาจจะเคยเจอเคสแบบนี้ วิตามินซีแยกต่างหากแล้ววิตามินซีที่กินเข้าไปเนี่ยมันย่อยสลายไม่ทันการดูดซึมงคอเลาเจนก็ไม่มีผลเลยกินคอลลาเจนรอวิตามินซีเ,นเ,นเข้าไปไม่ได้ช่วยอะไรนะครับแต่ว่าสําหรับคอเลาเตอรอลของเราเนี่ยในนี้มีวิตามินซีผสมไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถซื้อทีเดียวแล้วก็ กิมพร้อมกันแล้วก็ใช้ไปดูดซึมช่อมแซมส่วนต่างของร่างกายได้เลยนะครับซึ่งวิตามินซีที่มีอยู่ในผลิตเจลของเราเนี่ยก็ผมแค่ยกแค่บางส่วนมาแล้วกันนะครับก็จะมีเรื่องของไลโคพีนนะครับ10%ช่วยป้องกันการเสื่อมสภาพของเซลนะครับฆ่าเชื้อราแบคทีเรียทําให้ผิวเรียบเนียนแล้วก็ละเอียดตับสมดุลผิวป้องกันการสูญเสียน้ําลดการทํางานเม็ดสีเมลานินในชั้นผิวด้วยนะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องของอะเซโรลา c ชอร์รี่เอ็กซนะครับเป็นสารต้านอนุสาะให้ผิวผ่องใสมีวิตามินซีมากกว่าส้มเนี่ยถึงประมาณ50เท่าเลยทีเดียวแล้วก็ยังมีเรื่องของซีวักทอนเบอร์รี่นะครับอันนี้จะช่วยเรื่องของการกระตุ้นการ ขาดเซลล์ของผิวแล้วก็การสร้างเซลล์ผิวใหม่นะครับตอบโจทย์คนที่อยากมีผิวพรรณอ่อนเยาว์จากภายในสู่ภายนอกรวมไปด้วยวิตามินซีวิตามินอีไทโรจีนีอไทโลจีนฟีนอลน,นะครับแล้วก็ไลโคปีนด้วยเช่นกันแล้วก็ยังมีเรื่องของบรอมกาเนตแอคแทชเออ่พาวเดอร์นะครับหรือเป็นเป็นผงสก,กัดมาจากทับทิมนี่แหละนะครับก็อุดมไปด้วยสารกลุ่มโพลีฟินอลนะครับช่วยต้านอนุสาะได้อย่างดีเยี่ยมแล้วก็สร้างคอลลาเจนในใต้ชั้นผิวอย่างกระพารา มีถึงภาพในการลดเลือนริ้วรอยมีวิตามินซีสูงมากนะครับแล้วก็ช่วยรักษาผิวแห้งผิวแตกลายหรือผิวไหม้จากแดดนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของเมลอนพาวเดอร์ชุดตรงนี้เขาจะมีสารตัวหนึ่งที่เรียกว่า s o d นะครับเป็นเมลอนสายพันธุ์พิเศษจากสายพันธุ์พิเศษจากประเทศฝรั่งเศสเลยแล้วก็ยังมีลูกสมัครเรื่องของต้านอนุมูลอิสระนะครับคือสามารถ รีไซเคิลได้ที่ตัำแล้วก็นํากลับมาใช้ในการจัดการพนุ์สานได้อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของเกรสฟีสแอทแท็ซึ่งก็จะมีสารเลสโวลทอนนะครับช่วยบํารุงผิวชะลอความเสื่อมของเซลล์อันเป็นสาเหตุของโรคต่างๆนะครับด้วยการเสริมสร้างคอลลาเจนเนี่ยใต้อยู่หนังของเราแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายแล้วก็ยังมีโลซีฟแอทแท็นะครับช่วยชะลอความแก่การเกิดริ้วรอยนะครับสมานแผลให้หายเร็วขึ้นแล้วก็กระชับผิวทําให้ผิวเนี่ยดูอ่อนกว่าวัย แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือเป็นลิ้นจีลิ้นจี่นะครับที่แอคแทกนะครับก็จะช่วยการยับยั้งนะครับเอนไซม์ที่สามารถทําลายพวกโปรตีนคอลลาเจนอิลาสตินแล้วก็กดไฮยาไฮยาลูรนิกนะครับช่วยรักษาความเต่งจึงผิวุนให้ชุ่มชื่นอยู่ตลอดเวลานะครับ สำหรับคุณสมบัติของคอลลาเจนนะครับสรุปให้เป็นแบบประเด็นชัดๆ,ๆเลยนะหลักๆประมาณสี่เรื่องเด่นๆเลยคือว่าเรื่องแรกเนี่ยจะช่วยบำรุงเรื่องของเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะนะครับป้องกันการเกิดปัญหาผมร่วงผมบางนะครับผมแตกตายนะครับกระตุ้นให้ร่างกายผลิตโปรตีนไฟเบอร์มากขึ้นฟื้นฟูสภาพ ด่งางศีรษะทําให้ผมหนาขึ้นแข็งแรงมากขึ้นนะครับไม่ขาดลวงง่ายเส่นผมดกดําเงางามนุ่มลื่นมีน้ําหนักเส่นผมเป็นประกายอยู่เสมอนะครับแล้วก็ส่วนมันจะเป็นเรื่องของเล็บนะครับทำให้เล็บแข็งแรงขึ้นลดการเปราะบางไม่ฉีกง่ายลากเล็บแน่นแข็งแรงนะครับแล้วก็กระตุ้นการไหลเวียนโลหิตเนี่ยไปเลี้ยงลากเล็บด้วยแล้วก็เพิ่มคอลลาเจนให้กับเล็บของเรานะครับทำให้เล็บเนี่ย ยาวเร็วขึ้นลดอาการอักเสบของเล็บเล็บดูสุขภาพดีนะครับดูอมชุม่มบูดูอิ่นน้ําประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของผิวพรรณนะครับฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ให้กระจ่างใสไม่หยักก้านนะครับลดการเกิดริ้วรอยช่วยทําให้ผิวที่หย่อนคล้อยเนี่ยมันให้ทำให้ผิวหย่อนคล้อยนะครับเกิดการกระชับเต่งตึงขึ้นลดความหมองคล้ำของจุดด่างดำต่างๆนะครับช่วยลดฝ้ากระรอยแผลเป็นแล้วก็การเกิด สิวนะครับรวมถึงจะเป็นเรื่องของการเพิ่มคอลลาเจนในผิวด้วยนะครับส่วนเรื่องของไขข้ออะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีเรื่องของลดอาการข้ออักเสบเรื้อรังนะครับเชิญลดอาการลูมิโต้เก๊าปวดตามไขข้อนะครับอาการเสื่อมของไขข้อกระดูกป้องกันการสูญเสียมวลของกระดูกจากการที่มีอายุมากขึ้นนะครับบรรเทาอาการเจ็บเสียดตามไขข้อแล้วก็ปรับสมรุนน้ำหล่อเลี้ยงไขข้อเนี่ยให้มันเคลื่อนไหวได้ดีมากขึ้นนะครับ นอลิเจคอลลาเจนของเรานะครับก็มีเลขอยอยเรียบร้อยนะครับก็คือเลข131 158 59 506 18นะครับแล้วก็สามารถตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์ขององค์การอาหารและยานะครับที่ w w w f d a m o p s g o t h s นะครับว่าเข้าไปตรวจสอบได้เลยก็จะมีเลขขึ้นมาตรวจาแจ้งอะไรชัดเจนเรียบร้อยนะครับ รสชาติเหรอครับก็เป็นหวานอมเปรี้ยวเป็นแบบผลไม้เบอร์รี่รวมรวมกันมาหลายๆชนิดนะครับหวานอมเปรี้ยวอร่อยไม่คาวทานง่ายซึ่งพอมันไม่คาวแล้วมันทานง่ายเนี่ยมันทําให้หลายคนนยครับสามารถทานต่อได้จนเกิดผลลัพธ์เพราะว่าต้องต้องบอกแบบนี้ก่อนคือถ้าเกิดหมดเรื่อง,องของเมล็ดกรรมคอลลาเจนหรือเรื่องของส่วนผสม,มเยอะแยะอะไรมากมายเนี่ยตัวเนี้ยอาจจะไม่ได้ชูเท่าแต่ว่ารสชาติที่มันทานง่ายนะครับมันสามารถทําให้คนที่ทานจริงๆเนี่ย ทานต่อได้เรื่อยๆ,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 ๆเพราะมันไม่คาวทานจนเกิดผลลัพธ์ได้นั่นเองนะครับ1กึ่งกองก็มีทั้งหมด1 2ซองนะคระถ้าเกิดเราทานวันละหนึ่งซองเนี่ยเราก็ทานได้ถึง10วันเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่ายอยู่สำหรับราคาใช่ไหมครับก็ แนะนําว่าคือเรากินถ้าเราต้องการกินคอลลาเจนจริงๆจนเกิดผลลัพนะครับคือ1กล่องมันก็มีแค่12เสองเองคุอาจจะทานได้แค่5วันหรือ10วันถ้าเกิดเราทานวันละแบบคองนะจากที่ขายขายกันมาแล้วกันนะครับปกติขายลูกค้า5กล่องเนี่ยเอาแบบราคาลูกค้าเลยนะเฉลี่ยต่อการทานคอลลาเจนคอลลาเจนของเราครั้งนึงเนี่ยประมาณ30กว่าบาทเองถ้าเกิดซื้อที่แบบแบ้ว่าเป็นเป็น ยกไปเลย5้ากล่องอะไรแบบนี้นะครับก็มันเป็นตามหลักกลไกกระตลาดเลยซื้อเยอะก็ได้ราคาที่ถูกกว่าแล้วก็ทานต่อเนื่องมันก็จะคุ้มกว่าซึ่งคนที่จะทานแล้วเกิดผลลัพธ์จริงเนี่ยเขาต้องทานต่อเนื่องประมาณอย่างน้อยสักเดือน2เดือนอะไรอยู่แล้วก็แนะนําว่าให้ซื้อทีละ5กล่องหกล่องดีกว่าซื้อทีละกล่อง2กล่องนะครับประมาณนี้เพื่อความคุ้มค่าของลูกค้าเอง จบไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหา Q&A c o l l e g e c o l l e g e ของเรานะครับ mm hmm. ก็คิดว่าน่าจะรวบรวมมาให้ค่อนข้างที่จะครบถ้วนและหลักนะครับ